เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ เวลาถามอะไร เอ ไอ ไปแล้วคำตอบที่ได้กลับมานี่ เออเหมือนแต่งเรื่องขึ้นมาเองเลย หรือบางทีก็ตอบผิดๆถูกๆ วันนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่ามีเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาแก้ปัญหานี้ได้ยังไง ที่จะทำให้ เอ ไอ เนี่ยฉลาดขึ้น แล้วก็เชื่อถือได้มากขึ้นเยอะเลย เทคโนโลยีที่ว่านี้ก็คือ Self-RAG ครับ
เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าเจ้าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ย มันจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาที่หลายๆ คนน่าจะเคยเจอกันได้ยังไง
คำถามแรกเลยที่ต้องคุยกันก็คือทำไมล่ะทำไม เอ ไอ ที่เรามองว่ามันเก่ง มันรู้ไปซะทุกเรื่อง ถึงได้สร้างข้อมูลมั่วๆขึ้นมาได้ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า hallucination นะครับ ปัญหานี้แหละคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย
และนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้ครับ Self-RAG มันเป็น framework ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ ที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับปัญหาที่ว่านี้โดยตรงเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานต่างจากของเดิมยังไง
ถ้าดูจากสไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ คือถ้าเป็น RAG แบบเดิมๆเนี่ยนะ ไม่ว่าจะถามอะไรไป มันจะวิ่งไปหาข้อมูลมาประกอบคำตอบทุกครั้งเลย อัตโนมัติหมด แต่ Self-RAG เนี่ยไม่ใช่ครับ มันจะหยุดคิดก่อน มันจะถามตัวเองก่อนเลยว่า เอคำถามนี้เนี่ยจำเป็นต้องไปหาข้อมูลเพิ่มหรือเปล่านะ นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย จากที่เคยทำตามคำสั่งอย่างเดียว กลายมาเป็นการไตร่ตรองก่อนลงมือทำ
ชื่อเต็มๆของมันก็คือ Self-Reflective Retrieval Augmented Generation นะครับ แต่หัวใจสำคัญของมันเลยอยู่ที่คำว่า Self-Reflex นี่แหละครับ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือการไตร่ตรองตนเอง มันคือความสามารถที่ทำให้ เอ ไอ เนี่ยตัดสินใจเองได้เลยว่าจะต้องไปค้นข้อมูลตอนไหน แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือ มันยังประเมินคุณภาพข้อมูลที่หามาได้ด้วยนะ ก่อนที่จะเอามาตอบเรา โอเค ทีนี้เรามาแง้มดูข้างในกันหน่อยดีกว่า ว่าไอ้กลไกการไตร่ตรองตนเองที่ว่าเนี่ย เบื้องหลังมันทำงานยังไงกันแน่ กระบวนการของมันเนี่ยหลักๆ แล้วมี สี่ สเต็ปครับ ลองนึกภาพตามนะ มันเหมือนกับวิธีที่นักวิจัยเก่งๆ เขาทำงานกันเลย คือสเต็ปแรก ตัดสินใจก่อนเลยว่า ต้องหาข้อมูลเพิ่มไหม สอง. พอได้ข้อมูลมาแล้วก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ ข้อมูลนี้มันเกี่ยวกันหรือเปล่า สาม. ตอนจะตอบก็ต้องเช็คอีกทีว่าคำตอบของเราเนี่ยมีข้อมูลรองรับนะ ไม่ได้มั่วขึ้นมา และสุดท้าย สี่ ก็คือการประเมินว่าคำตอบที่ให้ไปมันมีประโยชน์แล้วก็ตรงประเด็นจริง ๆ ใช่ไหม โอ้โห ละเอียดมาก มาดูสเต็ปแรกกันเลยครับ การตัดสินใจว่าจะค้นข้อมูลดีไหม คือถ้าเจอคำถามง่ายๆอะครับ อย่างเช่น ท้องฟ้าสีอะไร เอ ไอ ที่ใช้ Self-RAG มันจะรู้ตัวเลยว่า โอ๊ยคำถามนี้ไม่ต้องไปหาข้อมูลให้วุ่นวายหรอกนะมันก็ใช้ความรู้ที่มีอยู่แล้วตอบได้เลย ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันช่วยประหยัดทั้งเวลา ทั้งทรัพยากรไปได้เยอะเลยครับ พอไปหาข้อมูลมาปุ๊บ ก็จะมาถึงด่านที่ สอง ครับ คือการเช็คว่าข้อมูลมันเกี่ยวไหม
เอ ไอ จะใช้สิ่งที่เรียกว่า Isreal Token มาถามตัวเองง่ายๆเลยว่า ไอ้ข้อมูลที่ไปขุดมาเนี่ย มันเกี่ยวกับคำถามจริงปะเนี่ย ถ้าพบว่าไม่เกี่ยวทิ้งเลยครับ ไม่เอามาใช้ เหมือนมีบรรณาธิการคอยสกรีนข้อมูลขยะออกไปให้ก่อนเลย สเต็ปนี้สำคัญมากๆ มากๆ เลยครับ เพราะมันคือด่านที่ป้องกันการมโน หรือการสร้างข้อมูลเท็จ เอ ไอ จะใช้ isSpoof Token มาตรวจสอบทุกประโยคที่มันกำลังจะตอบเลยนะ แล้วถามตัวเองว่าประโยคนี้เนี่ยมีข้อมูลที่เราหามาอ้างอิงหรือเปล่า ถ้าไม่มีมันจะไม่พูดประโยคนั้นออกมาเด็ดขาด เป็นการเช็คความจริงทุกครั้งก่อนจะอ้าปากพูดเลยก็ว่าได้ และแล้วก็มาถึงด่านสุดท้าย ก่อนจะปล่อยคำตอบออกมาให้เราเห็นเนี่ย เอ ไอ จะมีการตรวจ คิว ซี หรือ Quality Control อีกรอบด้วย is use token ครับ มันจะถามตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายว่า โอเค คำตอบทั้งหมดนี้มันมีประโยชน์แล้วก็ตรงกับที่เขาถามมาจริง ๆ ใช่ไหม เพื่อให้มั่นใจว่าคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ย มีคุณภาพดีที่สุดจริง ๆ แล้วไอ้กระบวนการหลายขั้นตอนที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันดีกว่าของเดิมยังไง มาดูกันครับว่าผลลัพธ์ของมันจะเจ๋งแค่ไหน ข้อดีหลักๆ เลยนะคะ มีอยู่ สาม ข้อใหญ่ ๆ ด้วยกัน หนึ่ง เลยคือความแม่นยำและความน่าเชื่อถือสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด เพราะมันเช็คแล้วเช็คอีก สอง คือประสิทธิภาพดีขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาไปหาข้อมูลกับคำถามง่ายๆ และ สามสำคัญมากสำหรับคนทำระบบ คือนักพัฒนาสามารถควบคุมการตอบของ เอ ไอ ได้ละเอียดขึ้น อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ลองนึกตาม สมมุติเราถาม เอ ไอ ทั่วไปว่า ผลการศึกษาล่าสุดเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนว่ายังไงบ้างคำตอบที่ได้อาจจะกว้างๆ หน่อย เช่น ผลการศึกษาก็บอกว่าโลกร้อนเป็นเรื่องจริงจังนะ ต้องช่วยกันลดการปล่อยก๊าซ ซึ่งก็ถูกแต่ไม่ละเอียดเลย แต่ถ้าเป็น Self RAG นะ มันจะทำตัวเหมือนผู้ช่วยนักวิจัยเลยครับ มันจะไปหาข้อมูลแล้วตอบกลับมาแบบเฉพาะเจาะจงเลยว่า รายงานฉบับล่าสุดระบุว่าอุณหภูมิพื้นผิวโลกจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการจะจำกัดอุณหภูมิให้สูงขึ้นไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสจำเป็นต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง พร้อมมีอ้างอิงให้ด้วย เห็นไหมครับว่าความน่าเชื่อถือมันต่างกันคนละชั้นเลย
จะบอกว่าเทคโนโลยีนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่มันอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางอนาคตของ เอ ไอ ทั้งหมดที่เราใช้กันอยู่เลยก็ได้
ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดในประโยคเดียวก็คงจะเป็นประโยคนี้แหละครับ Self RAG คือวิวัฒนาการที่เพิ่มการคิดวิเคราะห์เข้าไปใน เอ ไอ ทำให้มันตัดสินใจได้ฉลาดขึ้น และตรวจสอบงานของตัวเองได้ หรือถ้าจะพูดให้ง่ายกว่านั้นอีกนะ มันคือการเปลี่ยน เอ ไอ จากแค่เครื่องมือที่ทำตามสั่ง ให้กลายเป็นผู้ช่วยที่คิดเป็นครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ครับว่า ในวันที่ เอ ไอ มันไม่ได้แค่ตอบคำถามได้ แต่มันสามารถคิดวิเคราะห์ และตรวจสอบความจริงได้ด้วยตัวเองขนาดนี้แล้ว ก้าวต่อไปของมันจะเป็นอะไร นี่คืออนาคตที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับ